เคยเจออะไรที่มันแบบฟังดูดีดีเกิน จนน่าสงสัยไหมครับ ประเภทที่ว่าลงทุนนิดเดียวเอง แต่การันตีเลยนะว่ากำไรมหาศาล วันนี้แหละครับ เราจะมาแงะดูเบื้องหลังคำพูดสวยหรูพวกนี้กัน โดยจะพาไปดูคดีจริง ๆ ที่สู้กันไปจนถึงศาลฎีกาของไทยเลยครับ เอาละครับ เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มจากคำสัญญาที่ฟังแล้วเคลิ้มเลย เป็นการลงทุนที่แบบใครๆก็ฝันถึง คำถามนี่เหมือนจี้ใจดำเลยใช่ไหมล่ะครับ อยากรวยเร็วๆไหม คือไอ้ความต้องการที่จะแบบปุ๊บรวยเลยเนี่ยแหละครับ มันเหมือนเป็นประตูบานแรกเลยนะ ที่เปิดต้อนรับมิจฉาชีพให้เข้ามาในชีวิตเราได้ง่าย ๆ เนี่ยครับ ภาษาแบบนี้เลย การันตีผลตอบแทนสูงไม่มีความเสี่ยง นี่คือคำโฆษณาที่เขาใช้กันเลยนะ วาดฝันซะสวยหรูเลย จนทำให้คนฟังเนี่ย ลืมคิดถึงความจริงไปเลย แบบง่ายๆเลย คือคอนเซปต์มันง่ายมากเลยครับ ง่ายจนน่าดึงดูดสุดๆ ก็แค่เอาเงินมาลง แล้วก็นั่งรอสวยๆ เดี๋ยวผลกำไรงามๆมันงอกขึ้นมาเอง โห เป็นใครก็ต้องอยากได้ใช่ไหมล่ะครับ เอาล่ะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าไอ้เบื้องหลังฉากสวยๆ ที่ดูเหมือนจะทำกำไรได้เยอะแยะเนี่ย จริง ๆ แล้วกลไกของมันทำงานยังไงกันแน่ และนี่คือความจริงเบื้องหลังครับ คือมันเริ่มจากมิจฉาชีพเนี่ยไปเอาเงินจากนักลงทุนกลุ่มแรกมาก่อน เสร็จแล้วก็ไปหาคนใหม่ๆ มาลงทุนเพิ่ม โดยใช้คำสัญญาเดิมๆนี่แหละ แล้วทีเด็ดอยู่ตรงนี้ครับ เขาก็เอาเงินของคนใหม่นั่นแหละ ไปจ่ายเป็นกำไรให้คนแรก ๆ มันก็เลยดูเหมือนว่าเฮ้ย การลงทุนนี้มัน work จริงนี่หว่า ได้เงินจริง แต่สุดท้ายพอหาคนใหม่มาเติมไม่ได้ วงจรมันก็พังคลืนลงมาเลยครับ นี่แหละครับ หัวใจของสิ่งที่เรียกว่าแชร์ลูกโซ่ ไม่มีการลงทุนอะไรเกิดขึ้นจริงเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะฉะนั้นต้องย้ำตรงนี้เลยนะครับว่า เงินที่ได้มาเนี่ยมันไม่ใช่ผลกำไรเลย แต่มันคือเงินของเหยื่อรายใหม่ ๆ ที่โดนหลอกเข้ามาทีหลัง พูดง่ายๆก็คือการหมุนเงินคนใหม่ไปจ่ายคนเก่า สร้างภาพความสำเร็จขึ้นมาบนความเสียหายของคนอื่นล้วนๆเลยครับ พอเรื่องมันแดงขึ้นมา แน่นอนครับว่าก็ต้องเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมาย ทีนี้แหละ เรามาดูกันว่าในมุมมองของศาลเนี่ย เรื่องแบบนี้เขามองกันยังไงแล้วตัดสินออกมาแบบไหน แล้วเรื่องที่เราเล่ากันอยู่เนี่ย ไม่ใช่เรื่องแต่งนะ นี่คือมาจากคำพิพากษาของศาลฎีกาจริง ๆ เลยครับ คือเอาของจริงมาให้ดูกันเลย จะได้เห็นชัดๆว่ากระบวนการยุติธรรมเขาจัดการกับเรื่องนี้ยังไง ประเด็นสำคัญที่ศาลมองเลยนะครับ คือคำว่าเจตนาครับ เจตนาตั้งแต่แรกเริ่มเลยศาลชี้ชัดเลยว่า นี่มันไม่ใช่การลงทุนที่แบบ พลาดไปหน่อย แต่มันคือการตั้งใจที่จะหลอกลวงประชาชนเป็นวงกว้างตั้งแต่แรก แล้วดูผลกระทบที่เกิดขึ้นสิครับ แค่คดีเดียวเนี่ยมีผู้เสียหายปาเข้าไป 23 คน แล้วนี่เป็นแค่เคสเดียวนะครับ ลองนึกภาพดูว่าจริง ๆ แล้วปัญหามันจะใหญ่ขนาดไหน เอาละครับ มาถึงไฮไลท์ของเรื่องนี้แล้ว เป็นประเด็นทางกฎหมายที่น่าสนใจมากๆ และผมว่าหลายคนอาจจะแปลกใจเลยนะ กับวิธีที่ศาลมองเรื่องนี้ เห็นความต่างไหมครับ คือถ้าเราคิดแบบทั่วไป หลอกคนหนึ่งก็ผิดหนึ่งครั้ง หลอกไป 23 คน ก็น่าจะผิด 23 ครั้ง หรือ 23 กระทงใช่ไหมครับ แต่ศาลฎีกาไม่ได้มองแบบนั้นครับศาลมองว่าทั้งหมดที่ทำไปเนี่ยคือความผิดแค่ครั้งเดียวเท่านั้น เอ๊ะ แล้วทำไมล่ะ นี่คือหลักกฎหมายที่อยู่เบื้องหลังครับ เขาเรียกว่าความผิดกรรมเดียวครับ อธิบายง่าย ๆ เลยนะ ก็คือถ้าคนร้ายมีเจตนาตั้งต้นแค่อย่างเดียว คือฉันจะหลอกลวงประชาชน ถึงแม้ว่าเขาจะไปหลอกคนเป็นสิบเป็นร้อยคนก็ตาม แต่ทุกการกระทำมันมาจากเจตนาแรกเริ่มอันเดียวนี่แหละ กฎหมายเลยมองว่าทั้งหมดเนี่ยคือการกระทำผิดแค่กรรมเดียว เพราะฉะนั้นศาลก็เลยสรุปว่า การไปหลอกเหยื่อแต่ละคนเนี่ยมันไม่ได้แยกออกจากกันนะ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของแผนการใหญ่แผนการเดียว ที่มีเป้าหมายเดียวก็คือ การฉ้อโกงประชาชน โอเค พอเราเจาะลึกคดีนี้กันมาขนาดนี้แล้ว บทเรียนที่สำคัญที่สุดเลยที่เราทุกคนควรจะจำไว้ให้ขึ้นใจ เพื่อที่จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อรายต่อไป คืออะไร มาดูกันครับ นี่คือสัญญาณเตือนภัย หรือ red flag ที่ต้องดูให้ดีเลยครับ ถ้าเจอข้อเสนอที่มันมีลักษณะแบบนี้ ไม่ว่าจะข้อเดียว หรือโดยเฉพาะถ้ามาพร้อมกันหลาย ๆ ข้อนะ ให้เราตั้งธงแดงในใจไว้ก่อนเลยว่า เฮ้ย นี่มันอาจจะไม่ใช่การลงทุนที่โปร่งใสแล้วล่ะ และสุดท้าย ผมอยากจะทิ้งคำถามนี้ไว้ให้คิดกันครับ หลังจากที่เราได้เห็นเบื้องลึกเบื้องหลังทั้งหมดนี้แล้ว ถ้าวันหนึ่งมีข้อเสนอที่ดูเหมือนเป็นโอกาสทองแบบนี้ลอยเข้ามาหาอีกครั้ง เราจะยังมองว่ามันเป็นโอกาสอยู่ หรือเราจะมองเห็นว่ามันคือกับดักครับ